มาแล้วค่ะอีโก้คาร์ผ่อนถูกๆนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มสุดๆ เข้ามาใหม่นะคะ เป็นเจ้า Mitsubishi Mirage นะคะ ตัว 1.2 GLS รถปี 2013 นะคะ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ได้ไปคือคุ้มมากๆ รถสวยนะคะ สีบางเดิมมากๆ รอบคันนี้คือสวยกริบนะคะ เดม ห้าประตูนะคะ บรรทุกของใส่สัมภาระได้กริบนะคะ ตามหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยไขนะคะ สีบางเดิมสวยกริบค่ะ ภายในคันนี้ได้เบาะหนังด้วยนะ สวยกริบไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยฉีกขาดใด ๆนะคะ ภายในสวยกริบเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆค่ะ นี่แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ คันนี้ได้จอ Android มาด้วยพร้อมสวยกริบมากๆเลย ใครที่กำลังมองหาอีโก้คาร์นะคะ บอกได้เลยว่าไม่อยากให้พลาดคันนี้นะคะ คันนี้เปิดราคาแค่ 159,000 บาทเท่านั้นนะคะคุ้ม